ดูแลคุณผู้ชมโอ้โห
นี่นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมที่เคารพครับ นี่ผมแค่เห็นคุณผู้ชมยังไม่เห็นนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่สะสมถ้วยของเสี่ยธงชัยลายสก๊อตที่อยู่ในวงการนกกรงหัวจุกเกือบยี่สิบปีเต็มครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ว่าเต็มไปด้วยถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมครับเสี่ยครับ
ครับ
แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่า ถ้วยมหามงคลสำหรับวงการนกที่อยากได้นะครับ
ครับ ใบแรกใบแรกช่วย
ใบนี้ครับเสี่ยธงชัยลายสก๊อตครับ
ช่วยในหลวงครับ
ถ้วยในหลวงนะครับ
นกสากลที่หนึ่งครับ
สากลที่หนึ่งนะครับนี่คือถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเดี๋ยวผมหันนิดนึงนะครับ นี่ทางนี้นะครับพชรครับคุณผู้ชมครับถ้วยใหญ่ที่จังหวัดอะไรนะครับเสี่ย
รู้สึกว่าเป็นวัดไร่ขิงครับ
วัดไร่ขิงเราก็รู้จักกันดีนะคุณผู้ชม ต่อมาครับ
พระราชินีครับที่หนึ่งนกเสียงครับ
ถ้วยพระราชินีที่หนึ่งนกเสียงก็ที่สนาม
ที่ เทิดไทยครับ
ที่สนามเทิดไทยนะครับสนามเทิดไทยถ้วยมหามงคลครับคุณผู้ชมนี่ถ้วยในหลวงถ้วยสมเด็จพระนางเจ้านะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งคุณผู้ชม
สนามเทิดไทย อ่า ตอนนี้ฟ้าชายครับ ฟ้าชาย
โอ้นี่ถ้วยใบนี้ที่หนึ่งที่จังหวัดตากนะครับหันนิดนึงครับได้เห็นกาสัญลักษณ์ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ที่หนึ่งเหมือนกันที่ตาก
นี่คือถ้วยสมเด็จของพระบรม
ครับผม
คือเจ้าฟ้าชายนะครับเป็นถ้วยที่หนึ่งจังหวัดตากเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็นี่นอกจากนั้นครับเสี่ยครับนี่ก็เป็นถ้วยงาน
มีที่ห้าที่หกอะไร
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็มีถ้วยรางวัล
ครับ
ของในหลวงนะครับ ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ประสบนิกรเล่นนกกันอย่างมีความสุขนะครับ ถ้วยรางวัลการแข่งขันนกกรงหัวจุกเป็นถ้วยมหามงคลสำหรับพี่น้องชาววงการนกกรงหัวจุกที่เราบอกตรงๆเลยครับว่าทุกคนอยากได้ทุกคนอยากได้ครอบครองเพื่อเป็นสิริมงคลกับวงการนกนะครับ
ไม่ค่อยไป
ส่วนใหญ่แล้วงานถ้วยพระราชทานนี่เสียส่วนใหญ่เขาก็จัดกันที่วัดไร่ขิงที่เรายุกันวัดไร่ขิงเป็นงานมหามงคลแล้วก็
วัดไร่ขิงครับ ครับ
ที่ผ่านมาก็มี ทางสมาคมก็ร่วมจัดกันโดยตลอดภาพนี้ครับเสียนิดนึง ภาพนี้ก็คือนี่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 ใครครับนี่ครับ
สามนายกครับ
<laughs> นี่คือเสี่ยธงชัยลายสก๊อตนะครับที่ถ่ายแล้วก็ นายกสมาคมเขาชวา
เขาชวาครับ
ครับแล้วก็นี่ที่รู้จักกันดีนะครับ
ครับอาพยัคฆ์คำพันธ์
ก็คือ ป๋าปายับคำพันธ์ที่อยู่ในวงการนกมาเหมือนกันครับที่นี่สามนายกคุณผู้ชม
โรงงานพระ นายกสามนายกครับ
นายกนกกรงหัวจุกนกเขาชวาพระเครื่อง
จูบนกเขา พระเครื่องครับ
กว่าจะได้รวมกันแบบนี้คุณผู้ชมครับเวลาแทบไม่มีมาทางนี้ครับเสี่ยโอ้โหนี่
เนี่ยถ้วยทั้งที่
ที่นี่มีแต่เพื่อนนะครับนี่ก็เป็นรูปนกกรงหัวจุกนี่เขาให้ เขาให้มา
คือวันนั้นไปจัดจัดทำบุญบ้านครับพอดีก็มาช่วย
จัดทำบุญบ้าน
ไผ่เขียว
ไผ่เขียว
ของไผ่เขียว
ของทีมงานไผ่เขียวชมรมไผ่เขียวนะครับนี่เสี่ยครับทางนี้นิดหนึ่งครับเสี่ย
ที่ระลึกครับ
โลโก้ของเสี่ยธงชัยลายสก๊อตนะครับ
นกชกมวยฮะ
เป็นรูปนกชกมวยซูมนิดนึงครับเป็นสัญลักษณ์ความเป็นเสี่ยธงชัยหรือว่าไข่ของเสี่ยธงชัยลายสก๊อต
ของธงชัย
นี่ฝ่ายแดงครับคุณผู้ชมครับนี่คือสายมงคลนี่รูปกาดรูปมวยนะครับอ่า นี่เข็มขัดมีเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นฝ่ายน้ำเงิน มีเสน่ห์คุณผู้ชมที่เคารพครับว่าในวงการนกกรงหัวจุกถ้าเราหันมาให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะครับว่ารูปนกชกมวยเป็นลักษณะการต่อสู้แห่งวงการนกของเรานะครับ มอบโดยเสี่ยธงชัยลายสก๊อตสนับสนุนโดยเสี่ยธงชัยลายสก๊อตนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมครับยังมีอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวห้องห้องนี้เต็มแล้ว
เดี๋ยวค่อยติดตามเดี๋ยวเจอกันครับคุณผู้ชมครับ
ห้องที่สอง
ครับต่อไปครับเราจะมาดูในเรื่องของกรงนกครับให้เสียแนะนำนิดหนึ่งครับ นี่เป็นแค่บางส่วนนะครับนะนี่คือกรงนกนะครับกรงนี้ก็สวยนะครับใบนี้โอ้โห
เขา
เป็นไม้นะครับ
ครับ
ไม้นี้เป็นไม้
เขาทำไว้พิเศษให้มั้ง
ไม้หมากพลูนะครับคุณผู้ชม ฝังด้วยงา งาช้างนะครับคุณผู้ชมครับ ลายสวยมากนี่เป็นช่างนนท์ฉวาง
ครับนนท์สว่างพอดีไปเจอที่สุราษฎร์
ช่างนนท์ฉวาง ไปเจอที่งานที่สุราษฎร์ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆดูผลงานฝีมือปราณีตนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเป็นกรงนกที่เสี่ยธงชัยลายสก๊อต อย่าพูดว่าสะสมคุณผู้ชมครับบอกว่าเออมีช่างดีๆก็อยากเก็บไว้นะครับแล้วนับวันยิ่งมีราคาค่างวดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับโดยมาก ครับ
แล้วก็ผลงานชิ้นดีๆแบบนี้นะครับช่างนนท์สว่างเขาทำไว้ให้เสียโดยเฉพาะนะครับอันนี้เสียรักมาก
ไว้ดู คือแปลกทุกอย่างนะฮะทั้งคนทำทั้งอะไรประกวดก็
แปลกทุกอย่างนะครับ ตรงใบนี้เป็นของช่างอะไรครับเสียครับ
สองสามครั้ง ไม่มีช่างฮะคือคนเด็กเด็กหนุ่มอ่ะ
ไม่มีช่าง
อยู่ที่เขาเขาส่งเข้าประกวดที่หนึ่งได้สามครั้ง
ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ
ครับแล้วมาอยู่ที่ผมก็ได้สองครั้ง
กรงใบนี้
ครับ
ทำกับไม้ไผ่ครับเป็นไม้ไผ่แกะสลัก
ที่สวยนี่นี่ครับอยู่ใต้กรงคือสวยอยู่ใต้กรงนั่น
นี่เป็น เป็นรูปอะไรครับ โอ้โหเป็นรูปมังกรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้สังเกต
รูปมังกรนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่สวยๆซ่อนเร้นไว้อยู่เสานะครับเป็นมังกรพันตามเสาทั้งหมด
นี่นะครับ ขนาดถ้วยถ้วยก็พันแกะ
ไม้ไผ่ทั้งหมดคุณผู้ชมครับ
ไผ่ทั้งนั้นหมดเลยหัวก็ไผ่
ถ้วย ผมบอกให้เลยว่าทำด้วยไม้ไผ่นะครับ
ไผ่หมดเลย หายาก
อ่างอาบน้ำนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ ให้รู้เลยครับว่าโอ้โหงานฝีมือปานีตนี่ดูด้านบนครับคุณผู้ชมครับด้านบน มีการันตีโดยการประกวดเบอร์หนึ่ง งานประกวดกรงสวยงาม
สร้างสรรค์
งานใหญ่ๆฝีมือสร้างสรรค์ครับคุณผู้ชมครับ ไม่อยากพูดเลยว่าราคาเท่าไหร่เลย เสี่ยธงชัยลายสก๊อตครับ ประมาณราคาค่างวดนิดหนึ่ง
รู้สึก ตอนนี้ก็สองแสนมั้งเห็นคนขอจะขอซื้อ
สองแสนคนขอซื้อประมาณสองแสนเพราะคุณผู้ชมอย่าลืมครับกรงใบนี้คือไม้ไผ่ทั้งหมด
เกิดไม้ไผ่ทั้งหมด
ไม่มีไม้กิ่งนี่คือซี่ก็ไม้ไผ่เสาไม้ไผ่แกะงานอะไรก็ไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้วยน้ำก็ไม้ไผ่หมด
แม้แต่ตะขอเองคุณผู้ชมครับและประกวดที่ไหนได้ที่หนึ่งในเชิงสร้างสรรค์นะครับ
รู้สึกห้าหกครั้ง
ห้าหกครั้งนะครับถ้าเป็นใบนี้ผมบอกให้เลยครับเสียครับมีใบเดียวไหม
ครับรู้สึกจะใบเดียวนะ
ใบเดียวครับ
ไม่มีไม่มีใบเดียวใบเดียว
เป็นใบเดียวเอาละมาเสร็จตรงนี้แล้วก็ จริงๆในความเป็นของเสี่ยธงชัยนี่ คือกรงใบไหนๆก็แล้วแต่ก็คืออยากเก็บไว้นะครับ
ตัวนี้ เขาเขาควายเผือก ครับ
ขออนุญาตหยิบขึ้นมาก่อนครับคุณผู้ชม
คือแกะรูปมังกรน่ะตัวมังกรเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบกว่าตัวมั้งวันนั้นนับ
โอ้โห
ทั้งกรงเนี่ยมีหกสิบกว่าตัว
นี่ทำกับ
เขาควายเผือก
เขาควายเผือกคุณผู้ชมที่เคารพครับแกะเป็นรูปมังกร นี่เป็นลายมังกรนะครับคุณผู้ชม เขาควายเผือกอย่างเดียวและหายากไหมล่ะทีมงานหายากจริงๆเขาควายเผือกเป็นซี่เขาควายด้วยไหมครับเสี่ยครับ
ใช่หมดเลยครับ
โอ้โห นี่เขาควายด้วยนะครับเนี่ย
ครับหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอนปืน ไม่ว่าจะเป็นประตูนะครับนี่ประตูเขาควายเผือก เป็นอ่างน้ำ นะครับเป็นที่เกาะคอนก เสียบที่เสียบอาหารนกครับทีมงานครับที่เสียบอาหารนก
ใช่หมด
อืม แล้วก็นี่เสาครับคุณผู้ชมครับเสากรงเสาที่กรง เป็นรูปลายมังกรทั้งหมด
หัวมันยังเป็นมังกร
คุณผู้ชมตอนนี้ผมบอกให้เลยว่า ต้องนั่งเพื่อจะนำบรรยากาศกรงที่ทำกับเขาควาย ผมบอกเลยคุณผู้ชมเขาควายทั้งชิ้นเลยครับมาด้านบนครับทีมงานดูด้านบนนิดหนึ่งครับแม้แต่
ไม่นะ
หัวกรงครับนี่นี่หัวกรงนี่คือกลึงทั้งหมดนะครับ แล้วก็แกะลายดอกหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะครับแล้วก็แกะสลัก นะครับเป็นรูป มังกร สวยจริงๆเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะครับที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับเอาละเก็บแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมครับ ถ้าได้เราสักลูกนะครับโอ้โหคุณผู้ชมที่เคารพครับ นอกนี้ก็เป็นกรงช่างฝีมือดีนะครับที่ เสียสะสมเอาไว้นะครับนี่ก็มีอีกหลายใบมีทั้ง โอ้เอานี่หลุดครับ ขอโทษที่คุณผู้ชมขอโทษที่คุณผู้ชมขอโทษที่คุณผู้ชมนี่ ลูกนี้ทำให้ชมนะครับ คุณผู้ชมต้องด่าสู่สุราษฎร์แน่เลยว่าโอ้โห กรงนี้หัวครับ